สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ช่างกล้านะเต้ย กล้าที่จะตัก ดินใส่รถดำใหม่ๆครับ เฮ้ยมันเริ่มเก่งแล้วนี่ว่า เริ่มใช้ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูกัน เออนิ่มนี่ว่า เจ้าของรถเขาก็คุมเลยนะเฮ้ยอย่าตักแบบ โดนกระบะนะเว้ย <laughs> เออนิ่งนิ่งนิ่งอีกไม่นานครับ อีกไม่นานเกินรอ เออ เด็กปั้นเด็กปั้น เรากล้าที่จะให้เขาลองเขาจับครับ เพราะว่าในอนาคต ต้องเป็นผู้ช่วยที่ มีมาตรฐานแน่นอน น่าจะผ่าน ไอ เอส โอ นะ <laughs> อ่าขั้นแรกเขาให้ตักใส่น้ำได้ก่อน ต่อไปก็เริ่มแต่ง นั่นแต่งนี่ เริ่มให้มันนิ่งๆแล้วในอนาคตเงินเดือนเขาก็จะ หารายได้เพิ่มขึ้นนะ คนขับแมคโครเนี่ยค่อนข้างจะ เงินเดือนค่อนข้างจะสูงครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครขับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยอีกหนึ่งตัก ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออข้างหลังข้างหลัง นั่นแหละ ไม่ต้องดันโรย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  โรยโรย เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยยังไม่ออกตัวเอ้ยโอ้ วาดยัง ดูใส่อ่ะ เอ็งดูใส่วะ โอ้ เหมือนพระพุทธรูปเลยอ่ะ แหลมแหลม เฮ้ยขับง่ายไหม ง่ายไหม โอ้ง่ายวะ เดี๋ยวมาดูกันทำไมมันมีแต่โคลนมาตรงนี้ บาสมันไม่ได้ลอกนะมันล้วงเลยนี่หว่า ตรงนี้จะโคลนครับ ดินโคลน เดี๋ยวเองเก่งเว้ย เก่งปุ๊บเองจะเป็นมือหนึ่งของบ้านกรวดเด้อ เงินเดือนเองก็จะสูงขึ้น จากเดือนละ ไม่ถึงหมื่น เองก็ได้เกือบสองหมื่นนั่นแหละ อันนี้มาสายกับเพื่อนครับเป่าเป่ากรอง เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ
มามามากินข้าวมาครับ
โอ้ไม่ยอมซื้อมาเลยอ่ะกินฟรีอ่ะ กินฟรีอ่ะ เฮ้ยมานี่ นี่มา นี่เร็วๆ มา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 เออเออมาเร็ว มานี่มานี่ ไปไหนวะ ไม่มาเว้ย เรียกให้มากินข้าวสักหน่อย ไปแรงไปใส่ ไหน มามา มาเร็ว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  เราเราเลี้ยงหมาอยู่ตามบ่อนะ เพราะว่ามามา แถวบ้านเราจะเรียกแบบนี้ มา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  อือ มากินนี่มานี่นี่ อ้าวเสียมีมาพอดีครับ มามามา อ๋อเมื่อกี้ไว้ตรงไหนวะโอ้นี่ มามา นี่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 เออมีทั้งหมูมีทั้งไก่เอานี่นี่ เอา ไปกินไป มันไม่มันไม่กล้าครับก็คือเรา ต้องอยู่ห่างๆหน่อย เป็นหมาจรจัดครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้นะก็คือ เขาก็หากินตามธรรมชาติของเขาไม่มีเจ้าของครับ ตัวก็ผอม ไปทุกบ่อครับจะเป็นอย่างนี้แหละมีหมาสองสามตัวเราก็ เหลือเราก็ใส่ให้กินครับแต่เราไม่ได้เลี้ยง เดี๋ยวมาดูเขาตักใส่รถ มิมล้อเหล็ก Channel มันจะพังไหม <laughs> นี่มันก็ เหมือนกับว่ามันแก้ขัดได้นะ อู้วางแรงแต่ว่า หมายถึงว่าคนขับเขาไปขี้ไปเยี่ยวหรือว่า กินข้าวช่วงนี้กินข้าวอยู่นะ เขาก็ จัดการเลยครับ ได้ เอาคะน้าออกก่อนเนี่ยคะน้าตักออกก่อนเลยง่ายๆ เออนี่แหละคะน้าใกล้ๆแหละใส่เลย อือเป็นก้อนเลยครับ แหมมีการบดอีกนะ เฮ้ยไม่ไม่เว้ย <laughs> คนเราทุกทุกคนน่ะถ้ามีความตั้งใจนี่ถ้ามีความมุ่งมานะ ทำอะไรก็สำเร็จครับ ขอให้มีโอกาสคนที่มีโอกาสเท่านั้นที่ ที่จะดำเนิน อ่าไปได้แบบสบายๆเราก็คือเราปล่อยโอกาสให้กับ คนที่ไม่มีโอกาสครับ ขอให้ขยันครับ แต่บางเจ้านี่เขาไม่ ไม่ใส่ใจนะเรื่องนี้ครับก็คือ คุณห้ามมา ใกล้ห้ามมา ทำอะไรที่มัน ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ก็คือ โอกาสอะ ทำให้คนสร้างงาน ทำให้คนมีอาชีพ ถ้าตั้งใจไม่นานครับของแบบนี้เพราะว่าอายุเขายังน้อยๆอยู่นะ เออ <laughs> จิ้มกันไปเดี๋ยวมีคนมาแต่งครับ ถ้าได้อาชีพติดตัวแล้วสบายครับเขาก็จะไม่ลืมไม่ลืมเรา ว่าเราเคยให้โอกาสเขา นี่แหละ มันเป็นบุญด้วย <laughs> ได้บุญด้วยครับก็คือหางานให้คน ทำงานหาหางานให้คน ได้ประกอบอาชีพ อาชีพที่สุจริตครับ ขับแมคโคร น้อยคนนะ ที่จะมีโอกาสแบบนี้ครับ ส่วนมากเขาให้อัดจระบีนู่นแหละ เป็นปีครับ อัดจระบีเป็นปีซักผ้าให้ลูกพี่นู่นแหละกว่าลูกพี่เขาจะสอนก็ เป็นเวลา สามสี่ปีครับกว่าจะได้จับ อ่ะเต็มแล้ว อ่ะอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวจันก๊อฟเขาแก้ไขครับ ถึงมันจะกึกกักกึกกักอีกสักพักมันก็ฉลุย <laughs> จันก๊อฟมาแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวแก้ไขเอง <laughs> เขาพักกินข้าวนะ เต้ยปราสาทซิ่งเขากินมาแล้วครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ คนสร้างงานงานสร้างคน <laughs> การให้โอกาสคนครับ ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ